ไปดูสถานการณ์ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนใต้ กับพี่ไชยยงค์มณีรุ่งสกุลหัวหน้าศูนย์ข่าวเดลินิวส์ภาคใต้ตอนล่างค่ะ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของร้อยตำรวจเอกพนากรอินทาค่ะ เสียชีวิตจากเหตุคนร้ายรอบวางระเบิดในพื้นที่อำเภอกะพ้อจังหวัดปัตตานี ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กับพี่ไชยยงค์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ไชยยงค์
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับน้องเก่งน้องสตางค์ครับพี่ไชยยงค์อยู่ในสายแล้วครับ
พี่ไชยยงค์คะล่าสุดเห็นว่ามีเหตุการณ์ลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ตำรวจทำให้ร้อยตำรวจเอกพนากรอินทาเสียชีวิตในพื้นที่อำเภอกะพ้อจังหวัดปัตตานีค่ะ สรุปเรื่องนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างคะ
ครับเหตุการณ์นี้นะครับก็เป็นเหตุการณ์ความสูญเสียอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เกิดจากตำรวจที่เกิดกับกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็เป็นความสูญเสียของการที่ฝ่ายขบวนการ BRN นะครับได้ทำวางแผนลวงนะครับ คือก่อนเกิดเหตุนะครับขณะที่ ผู้ที่เสียชีวิตนะครับ ผู้กองคนนี้นะครับ ร้อยตำรวจ ร้อยตำรวจเอกพนากรอินทานะครับกำลังเข้าเวร รองสารวัตรสืบสวนอยู่ที่สภ.กะเพาะจังหวัดปัตตานีครับก็ได้รับแจ้งเหตุว่าจากผู้ใหญ่บ้านนะครับได้รับแจ้งเหตุจากผู้ใหญ่บ้านนะครับ ในพื้นที่นะครับหมู่ที่ห้าตำบลตะโละดือรามันนะครับว่า มีการโจรกรรมรถเกิดขึ้นโดยมีคนร้ายนะครับได้เข้าไปขโมยรถจักรยานยนต์ของลูกบ้านซึ่งเป็นผู้หญิงนะครับขอสงวนชื่อไว้ก่อน โดยผู้หญิงคนนี้ครับได้โทรศัพท์มายังผู้ใหญ่บ้านแจ้งให้ทราบผู้ใหญ่บ้านก็เลยได้โทรศัพท์มาที่สภ.กะเพาะเพื่อให้เจ้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุครับหลังรับแจ้งนะครับร้อยตำรวจเอกพนากรอินทานะครับพร้อมด้วยสิบตำรวจเอกเทิดศักดิ์รักษาวงศ์ครับผผบหมู่งานปซึ่งทำหน้าที่พลขับนะครับก็ได้ออกเดินทางจากโรงพักเพื่อไปยังที่เกิดเหตุครับที่บ้านบีติงหมู่ห้าตำบลตะโลดือรามันระหว่างทางนะครับซึ่งเป็นถนนคอนกรีตและก็สองข้างทางเป็นนาร้างนะครับปรากฏว่าคนร้ายครับได้มาขุดเจาะไม่ได้ขุดเจาะครับเอาระเบิดมาใส่ไว้ในท่อลอดใต้ถนนน่ะนะครับคือถนนคอนกรีตในหมู่บ้านนะครับมันจะมีคูครับในคูน้ำเนี่ยครับที่
อืม
จะต้องไหลผ่านถนนนะครับก็จะเป็นท่อลอดครับเป็นท่อซีเมนต์เอาระเบิดน้ำหนักไม่ใช่สิบห้ากิโลครับเจ็ดสิบกิโลกรัมครับใส่เข้าไปในท่อลอดนะครับเมื่อรถมาถึงนะครับเมื่อรถยนต์โตโยต้าหุ้มเกราะนะครับรถคันนี้หุ้มเกราะนะน้องเก่งน้องสตางค์
ครับ ครับ
เมื่อรถโตโยต้าสีบรอนซ์นะครับขับเข้ามายัง killing zone นะครับ คนร้ายก็กดระเบิดจุดระเบิดด้วยรีโมทคอนโทรลครับ ระเบิดระเบิดเข้าตรงกลางจุดของรถพอดีครับแต่ตามภาพที่เห็นนะครับทำให้รถเนี่ยครับเกือบจะแหลกทั้งคันนะครับแรงอัดของระเบิดครับทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสองนายนะครับได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับแต่ร้อยตำรวจเอกพนากรอินทานะครับ
ครับ
เมื่อไปถึงโรงพยาบาลเพียงครู่หนึ่งก็เสียชีวิตครับ ส่วนสิบตำรวจเอกเทิดศักดิ์รักษาวงศ์ตอนนี้ยังรักษาอาการบาดเจ็บอยู่ครับนั่นก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยวิธีการนะครับโทรศัพท์ ลวงนะครับให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจในที่เกิดเหตุแล้วก็มีการวางกับดักด้วยระเบิดแสวงเครื่องนะครับเพื่อที่จะต้องการเอาชีวิตของเจ้าหน้าที่ครับนี่คือเรื่องที่
อืม
ที่น่าเป็นห่วงอีกเรื่องหนึ่งครับน้องเก่งน้องสตางค์ว่าต่อไปนะครับหลังรับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่จะรับมืออย่างไรครับน้องเก่งน้องสตางค์ครับเชิญถามรายละเอียดครับ
ครับ ครับ พี่ พี่ พี่ไชยยงค์มันมีสองประเด็น ประเด็นแรกเนี่ยเราจะแก้เกมเรื่องข่าวลวงยังไงนั่นประเด็นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็อีกประเด็นที่สองเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการวางระเบิด เจ็ดสิบ กิโลเนี่ยแสดงว่า ตอนนี้ในมือของ BRN เนี่ยมันยังมีระเบิดแสวงเครื่องเนี่ยอยู่จำนวนมากเลยเราคุมไม่ได้ใช่ไหมครับ
อันหนึ่งผมเอาเรื่องระเบิดแสวงเครื่องก่อนนะครับ
ครับ
เรื่องระเบิดแสวงเครื่องเราไม่รู้ครับว่าวันนี้นะครับระเบิดแสวงเครื่องทั้งหมดอยู่ในพื้นที่ไหนบ้างและมีจำนวนเท่าไหร่แต่เรารู้ว่ามีการลักลอบนำอุปกรณ์ในการประกอบระเบิดแสวงเครื่องจากฝั่งมาเลเซียเข้ามาตลอดเวลาครับโดยเฉพาะชายแดนด้านตากใบและสุไหโกลกครับตรงนี้เราคุมชายแดนไม่ได้เมื่อคุมชายแดนไม่ได้ก็เลยทำให้เราไม่ทราบจำนวนระเบิดที่ถูกนำเข้ามานะครับนี่คือประเด็นแรกครับประเด็นที่สองครับ
อืม
แสดงว่าในพื้นที่ครับ องค์ประกอบของ BRN ตั้งแต่มือประกอบระเบิดตั้งแต่แนวร่วมตั้งแต่กองกำลังติดอาวุธนะครับมีการประสานงานกันอย่างดีครับน้องเก่งน้องสตังค์ระเบิดน้ำหนักเจ็ดสิบกิโลไม่ใช่ระเบิดที่จะสามารถเคลื่อนย้ายง่ายๆครับ
ครับ
ระเบิดน้ำหนักเจ็ดสิบกิโลนะครับถ้าใส่ในถังแก๊สนะครับให้นึกถึงถังแก๊สลูกใหญ่ๆที่หน้าร้านขายข้าวผัดขายอาหารตามสั่งครับนะขนาดนั้นครับนะต้องใช้รถยนต์ต้องใช้รถสามล้อเครื่องหรือรถซาเล้งนะครับในการเคลื่อนย้ายนะครับเพราะว่าถนนนี้มันเป็นถนนในหมู่บ้านครับเขาเรียกว่าถนนคอนกรีตนะครับถนนอบตแสดงว่าในพื้นที่บริเวณใกล้ที่เกิดเหตุตรงนี้ครับมีแนวร่วมของขบวนการนะครับ
อืม
ถ้าจากจุดที่เกิดเหตุนะครับไม่เกินหนึ่งกิโลเมตรหรือห้าหรือห้าร้อยเมตรหรือสามร้อยเมตรครับจะต้องมีคนของ BRN อยู่ตรงนี้นะครับในการที่จะ นำระเบิดประกอบระเบิดแล้วก็เอามาวางไว้เพราะลักษณะของระเบิดนะครับวันนี้ครับเป็นเรื่องของมาเร็วเคลมเร็วไม่ได้วางแผนที่จะเอาระเบิดมาตั้งแต่เมื่อวานเพื่อมาก่อเหตุวันนี้ครับแล้วก็สองครับคนของ BRN มารอกดระเบิดอยู่หลังกดระเบิดต้องมีการนำหลบหนีครับนี่คือขบวนการตรงไหนที่มีการก่อเหตุตรงนั้นต้องมีแนวร่วม และต้องมีการ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการวางแผนน้องเก่งน้องสตางค์นี่คือประเด็นแรกครับนะฮะที่ตั้งข้อสังเกตครับประเด็นที่สองนะครับก็คือ
ครับ
จำนวนนะประเด็นที่สองคือเราจะตั้งรับการหลอกลวงอย่างไร
ครับ
ต่อไปนะครับคิดว่ามันจะเป็นปัญหาและอุปสรรคไม่ใช่เฉพาะกับตำรวจในการที่จะไปยังที่เกิดเหตุครับแต่จะส่งผลให้เกิดความล่าช้าให้เกิดขึ้นในการที่ตำรวจจะเข้าไปยังที่เกิดเหตุทุกครั้งเมื่อมีการแจ้งเหตุครับเพราะจะต้องมีการประเมินสถานการณ์จะต้องรู้ว่า
อืม
เหตุที่มีการแจ้งมาเป็นเหตุปลอมหรือเหตุจริงนะครับตรงนี้ครับมันจะทำให้เกิดปัญหาและอุปสรรคความล่าช้าในการเข้าตรวจสอบพื้นที่และเข้าช่วยเหลือชาวบ้านครับในกรณีที่ชาวบ้านนะครับถูกยิงชาวบ้านถูก ประทุษร้ายหรือชาวบ้านนะครับ มีเหตุอะไรก็ตามที่ต้องการความช่วยเหลือจากตำรวจน้องเก่งน้องสตางค์นี่คือปัญหาใหม่ที่เกิดขึ้นครับ
ครับ ครับ
ว่าตำรวจจะต้องวิเคราะห์สถานการณ์ทุกครั้งก่อนที่จะออกจากโรงพักเพื่อไปที่เกิดเหตุครับ
อย่างเคสของร้อยตำรวจเอกพนากรเนี่ยเราตามตัวคนโทรแจ้งได้หรือยังครับพี่ไชยยงค์
รู้ครับอยู่ในขบวนการสอบสวนนะครับผมไม่อยากก้าวล่วงตรงนี้นะฮะแต่เรารู้ว่าหนึ่งครับผมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้นะครับ
อืมอืมอืม
คนร้ายหรือเบียร์หรือขบวนการ BRN นะครับแนวร่วมครับอาจจะไปใช้อาวุธนะครับในการข่มขู่ให้ผู้หญิงคนนี้นะครับแจ้งข่าวมายังผู้ใหญ่บ้านนะครับเหมือนกับที่ครั้งหนึ่งนะครับเมื่อเดือนที่แล้วก่อนครับที่มีอสถูกยิงและก็มีการถ่ายคลิปนะครับคนร้ายได้เข้าไปข่มขู่ภรรยาของอสคนนี้ที่บ้าน ให้โทรมาหาอสที่ฐานว่าลูกป่วยนะครับ
อืม อ๋อ
ให้รีบกลับไปที่บ้านด่วนนะครับเมื่อกลับไปที่บ้านก็เลยมีคนร้ายรอซุ่มอยู่แล้วก็ ยิงเข้าไปในรถยนต์พร้อมทั้งถ่ายคลิปและจุดไฟเผานะครับแต่ละเคสมันมีที่มาที่ไปน้องเก่งน้องสตางค์เพียงแต่ว่าในการรายงานข่าวเราอะนะครับเราเองก็ป้องกัน
ครับ
ป้องกันคนที่ตกเป็นเหยื่อด้วยนะครับ นอกจากให้ประชาชนได้รับทราบข้อเท็จจริงแล้วผมน้องเก่งน้องสตางค์ก็พยายามนะครับที่จะ ปกป้อง คนกลุ่มหนึ่งที่ตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์และเป็นเครื่องมือของสถานการณ์ครับ
ค่ะ พี่ไชยยงค์คะอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะ เห็นว่ามีเหตุคนร้ายไม่ทราบจำนวน ใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดและขนาด ดักซุ่มยิงอสชคตลำใหม่สองนายค่ะ แล้วก็ที่น่าตกใจเห็นว่าช่วงเวลาเกิดเหตุ มีกลุ่มแนวร่วมที่อายุไม่ถึง สิบห้า ปี หรือว่าอาจจะไม่เกิน สิบแปด ปีด้วยซ้ำที่ไปโรยตะปูเรือใบบนท้องถนน เพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่สามารถติดตามคนร้ายได้ เรื่องนี้ที่มาที่ไปมันเป็นยังไงคะ
น้องเก่งน้องสตังค์นี่คือประเด็นปัญหาใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับและเป็นประเด็นที่น่าห่วงใยที่สุดนั่นก็คือการเริ่มเกิดขึ้นแล้วของทหารเด็กนะครับ นะเรื่องนี้นะครับน้องเก่งน้องสตังค์
ครับ
เกิดขึ้นนะครับที่บ้านทุ่งสะเดานะครับหมู่ที่สี่นะครับถนนสี่ศูนย์หกแปดระหว่างลำใหม่และลำพญานะครับลำใหม่กับลำพญาเป็นชื่อบ้านนะครับ ตรงนี้นะครับเมื่อสี่ปีก่อนเคยมีชลบถูกยิงสิบสองศพนะครับวันเดียวกันนะครับ
อืม
ที่บ้านลำใหม่เนี่ยครับลำพญาเนี่ยครับนะ
ครับ
ครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับขณะที่อสสองนายครับ นายหมู่เอกสุเดนมะยีงอนะครับอายุสี่สิบปีนะครับและอาสาสมัครนะครับอาพันดี สาบานะครับอายุยี่สิบเจ็ดปีครับขับรถจักรยานยนต์นะครับจากฐานปฏิบัติการนะครับมาถึงบริเวณตรงที่เกิดเหตุนะครับเพื่อจะไปยัง บ้านลำพญา เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุปรากฏว่ามีกองกำลังติดอาวุธซุ่มอยู่ในบริเวณข้างทางครับระดมยิงด้วยกระสุน ด้วยระดมยิงด้วยอาวุธปืนนานาชนิดครับ เพราะในที่เกิดเหตุครับเราเก็บปลอกกระสุนนะครับ ของปืนยิงเร็วนะครับได้ถึงสี่สิบหกนัดนะครับแล้วก็ปลอกกระสุนปืนลูกซองนะครับอีกสิบสองอีกห้านัดนะครับที่สำคัญนะครับมีการเก็บตะปูเรือใบในบริเวณถนนสายนี้ได้รวมน้ำหนักสิบสามกิโลกรัมน้องเก่งน้องสตังค์
โอ้โฮ เยอะมาก
ครับนั่นแสดงว่ามีการเตรียมการไม่ใช่เตรียมการที่จะเอากันให้ตายไปข้างหนึ่งครับแต่ให้เด็กทดลองเตรียมการโปรยตะปูเรือใบในถนนสายนี้เป็นระยะทางเป็นหนึ่งเป็นกิโลเมตรครับสิบสามกิโลกรัมนะครับ หลังจากที่ถูกยิงนะครับถูกซุ่มโจมตีครับปรากฏว่าอสทั้งสองนายครับสู้นะครับทิ้งรถนะครับปักหลักยิงต่อสู้ด้วยอาวุธปืนประจำกายพร้อมทั้งวิทยุเรียกให้ แจ้งไปที่ฐานปฏิบัติการซึ่งอยู่ไม่ห่างนะครับ กำลังของฐานปฏิบัติการก็มาช่วยก็ทำให้คนร้ายหลบหนีไปนะครับก็ไม่ทราบจำนวนคนร้ายที่แน่ชัดว่ากี่คนแต่ดูจากอาวุธปืนนะครับมีอยู่ทั้งหมดสามชนิดครับนะครับสามชนิดเนี่ยครับก็คิดว่าคนร้ายเนี่ยครับไม่ต่ำกว่า สามถึงห้า คนที่มารอดักซุ่มโจมตีอยู่นะครับปัญหานี้ครับวันนี้ที่จะต้องคุยก็คือหนึ่งครับ เริ่มมีการนำเด็กวัยรุ่นหรือเยาวชนเข้ามาเป็นกองกำลังของขบวนการ BRN แล้วเพราะมีการตรวจพบกล้องวงจรปิดครับนะครับว่าเด็กที่เข้ามาตะปูเรือใบโปรยตะปูเรือใบนะครับรวมทั้งจากแหล่งข่าวที่รวบรวมได้ครับเป็นเด็กอายุไม่ถึงสิบห้าปีนะครับที่เข้ามาร่วมขบวนการในการที่ก่อเหตุในครั้งนี้ครับนี่คือสิ่งที่ BRN ต้องการ ให้เกิดขึ้นนะครับก็คือต้องการให้เด็กเหล่านี้ครับเข้ามาปฏิบัติการและถูกเจ้าหน้าที่ยิงนะครับโดยความรู้เท่าไม่ถึงการหรืออะไรก็แล้วแต่หรือจับกุมนะครับกลายเป็นว่าขบวนการ
อืม
BRN มีทหารเด็กเข้ามาอยู่ขบวนการแล้วครับมันจะไปสอดคล้องกับเงื่อนไขของสหประชาชาติครับว่าถ้าการก่อการร้ายการแบ่งแยกดินแดนที่มีเด็กมีเยาวชนเข้ามาร่วมด้วยที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าโซไซเออร์ครับนะครับก็จะเข้าเงื่อนไขทันทีครับในการที่ ยู เอ็น เนี่ยครับจะเข้ามาแทรกแซงการปฏิบัติการของรัฐไทยนะครับเพราะเกิดเงื่อนไขตามที่สหประชาชาติวางไว้นะครับตรงนี้ผมพูดกับน้องเก่งอยู่สองปีแล้วนะแต่เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นจริงๆที่มีหลักฐานให้เห็นได้ชัดเจนก็คือในการโจมตีอสสองนายนี้ครับแล้วก็อันนี้ครับตั้งข้อสังเกตไว้ครับ เรื่องนี้นะครับมีนักวิจัยชาวเยอรมันนะครับซึ่งรับทุนมาจากเยอรมันนะครับได้วิเคราะห์สถานการณ์ไว้เมื่อเดือนที่แล้วว่าในเดือนพฤษภาคมจะมีเหตุการณ์ทหารเด็กเกิดขึ้นทำไมนักวิจัยชาวเยอรมันถึงรู้ล่วงหน้าตรงนี้ตั้งข้อสังเกตน้องเก่งน้องสตางค์
อืม เท่ากับว่า BRN เนี่ยมันต้องการให้เยาวชนโดนวิสามัญแล้วก็เอาไปปลุกระดม
ใช่ครับ
เอ่อ
ใช่ครับ
เราจะแก้เกม
มันเข้าเงื่อนไขไม่ต้องไม่ต้องปลุกระดมด้วยถ้าโดนวิสามัญเมื่อไหร่โดยที่เราเองไม่รู้ว่าเราไปยิงเด็กนะครับเพราะในเหตุการณ์ของการเกิดการก่อการร้ายการทำละการที่จะไปติดตามไล่ล่าและเกิดการปะทะขึ้นบางครั้งเจ้าหน้าที่ไม่เห็นหรอกครับว่า คนที่เรายิงอะครับอายุกี่ปีเพราะรูปร่างเด็กอะครับมันไม่ได้บอกขนาดของอายุนะครับ
อืมแล้วเรา
ถ้าเกิดขึ้นมันจะเข้าเงื่อนไขครับ
เราจะแก้เกมมันยังไงดีครับพี่ไชยยงค์เกี่ยวกับประเด็นเรื่องเยาวชนครับ
ครับ ตอนนี้เราต้องระมัดระวังในการปฏิบัติการนะครับซึ่งผมเข้าใจว่าพลโทไพศาลหนูสังทราบแล้วเพราะว่าพลโทไพศาลหนูสังตามเรื่องนี้มาพร้อมๆกับผมมาร่วมสองปีแล้วเรื่องฐานเด็กนะครับแต่จะแก้เกมอย่างไรจะระมัดระวังอย่างไรเนี่ยครับก็ต้องไปดูว่าในการประชุมนะครับเพื่อที่จะรับมือกับสถานการณ์ครับกรมนภาคสี่ส่วนหน้าครับจะดำเนินการอย่างไรแต่สิ่งที่ต้องระวังป้องกันครับจะต้องไม่ทำให้เด็กเหล่านี้ครับมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นครับ
อ่ะอีกประเด็นหนึ่งมันเหมือนว่ามันจะมีปฏิบัติการ ไอ โอ มาใส่ร้ายเจ้าหน้าที่ความมั่นคงฝ่ายไทยอ่ะเดี๋ยวให้น้องสตางค์ตั้งต้นก่อนมันเรื่องเป็นยังไง
เหตุการณ์ค่ะมันเริ่มจากกรณีที่มีคนร้ายไม่ทราบจำนวนละค่ะมีการใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดและขนาดเข้าไปยิงชาวบ้านในพื้นที่อำเภอรามันจังหวัดยะลาส่งผลให้มีสองสามีภรรยาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุค่ะพี่ไชยยงค์คะสรุปในพื้นที่ก็มีปฏิบัติการ
ครับ
BRN อยู่เรื่อยๆเลยสำหรับความคืบหน้าเรื่องนี้สองสามีภรรยาเขาทำไมถึงต้องเกิดเหตุแบบนี้คะ
ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สะเทือนขวัญพอสมควรครับและก็มีการ ไอ โอ เกิดขึ้นเพื่อใส่ร้ายป้ายสีเจ้าหน้าที่รัฐนะครับโดยมีการใส่ร้ายป้ายสีว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเหตุการณ์การเสียชีวิตของนายบือลาเฮงลีมะรูนะครับและนสซีตีมารีแยอับดุลเลาะห์เนี่ยครับเป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับมีคนร้ายไม่ทราบจำนวนครับบุกเข้าไปที่บ้านเลขที่นะครับเก้าสิบเจ็ดหมู่สองนะครับ ตำบลจักวะนะครับนะแล้วก็ได้ใช้อาวุธปืนนะครับ ยิงสองคนผัวเมียนะครับที่นั่งอยู่หน้าบ้านเสียชีวิต โดยญาติที่อยู่ในบ้านนะครับไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าคนร้ายเป็นใครสองคนผัวเมียนี้นะครับมีอาชีพรับจ้างกรีดยางพาราครับไม่ใช่คนที่มีฐานะนะครับ หลักฐานที่เราพบในพื้นที่นะครับในที่เกิดเหตุนะครับหลักฐานที่พบนะครับเป็นเคสนี้ครับเราพบปลอกกระสุนปืนยิงเร็วคาบิน เอ็ม วัน ครับ ยิงกระสุนปืนยิงเร็วคาบิน เอ็ม วัน ครับวันนี้นะครับหน่วยงานของทหารตำรวจเนี่ยครับเลิกใช้ไปแล้วนะครับแต่ยังมีอยู่ในหน่วยงานของฝ่ายปกครองและผู้มีอิทธิพลมือปืนรับจ้างครับใช้ปืนชนิดนี้อยู่ครับ โดยเฉพาะในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีกลุ่มผู้มีอิทธิพลกลุ่มหนึ่งที่มีปืนนี้ครอบครองและก็ในพื้นที่นอกสามจังหวัดก็จะปรากฏอยู่ที่ จังหวัดพัทลุงและจังหวัดตรังอยู่ในมือของกลุ่มอิทธิพลและมือปืนรับจ้างครับ
อืม
เพราะนั้นนะครับเหตุการณ์นี้นะครับ จากกระสุนปืนที่พบนะครับปลอกกระสุนปืนเนี่ยครับเชื่อว่ากลุ่มที่ปฏิบัติการนะครับมาจากกลุ่มผู้มีอิทธิพลครับเพียงแต่วันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังสืบสวนสอบสวนว่าสองสามีภรรยานี้ไปเกี่ยวพันกับ ธุรกิจบางอย่างหรือไม่นะครับนะ เพราะว่าสองสามีภรรยานี้นะครับ
อืม
เรายังไม่มีประวัติที่ชัดเจนนะครับแต่เชื่อว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับไม่ใช่เรื่องของเจ้าหน้าที่รัฐนะครับแต่จะเป็นเรื่องของกลุ่มผู้มีอิทธิพลหรือหากจะเกี่ยวข้องยังไงก็ต้องไปตรวจสอบจากปลอกกระสุนที่พบครับว่าปืน กระบอกนี้ครับหน่วยงานฝ่ายปกครองตรงไหนใช้อยู่บ้างหรือเปล่าน้องเก่งน้องสตางค์นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ครับก็นำไปสู่ของการ ไอ โอ ในการใส่ร้ายป้ายสีแล้วนะครับนอกจากนั้นนะครับเมื่อวานในในที่บริเวณที่เกิดเหตุตรงนี้นะครับเรายังพบใบปลิวนะครับข่มขู่ที่จะฆ่าครูฆ่าคนไทยพุทธอีกฉบับหนึ่งนะครับ
อืม
โดยเฉพาะในห่วงเปิดเทอมนะครับวันนี้ก็เลยมีคำสั่งนะครับให้มีการรปภครูอย่างเข้มข้นครับน้องเก่งน้องสตางค์ครับ
ค่ะ พี่ไชยยงค์คะประเด็นสุดท้ายค่ะ เรื่องเล่าสภากาแฟ วันนี้ในพื้นที่มีการพูดคุยเรื่องอะไรบ้างคะ
เรื่องเล่าสภากาแฟครับมีอยู่สองเรื่องใหญ่ๆนะครับ เรื่องแรกครับนะ มีการพูดคุยถึงเรื่องของสวนปาล์มน้ำมันที่หมดสัมปทานใน สี่ห้า จังหวัดของ จังหวัดของภาคใต้นะครับตั้งแต่จังหวัดชุมพรจังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดกระบี่และจังหวัดตรังนะครับเพราะเรื่องนี้ครับไปเกี่ยวพันกับการที่มีกลุ่มทุนนะครับกับเจ้าหน้าที่รัฐนะครับกำนันผู้รวมทั้งผู้นำท้องที่ท้องถิ่นครับเข้าไปนะครับหาผลประโยชน์นะครับตั้งเป็นขบวนการขึ้นมาเพื่อเข้าไป ตัดผลปาล์มจากสวนที่หมดสัมปทานจากกลุ่มทุนแล้วนะครับจนเป็นเหตุให้มีการเผานั่งยางเกิดขึ้นนะครับที่อำเภอสิเกาจังหวัดตรังนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องของกลุ่มผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ครับที่พยายามส่งคนเข้าไปตัดผลผลิตในสวนปาล์มนะครับทั้งของกลุ่มทั้งของนายทุนที่ไม่มีเวลาดูสวนตนเองเนื่องจากอยู่นอกพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับสวนที่หมดสัมปทานแล้วนะครับและรัฐนะครับไม่ได้เข้าไปจัดการดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายก็เลยกลายเป็น ขบวนการแย่งชิงผลประโยชน์เกิดขึ้นนะครับในพื้นที่มีการใช้อาวุธมีการส่งคนเข้าไปยึดพื้นที่แบ่งสรรปันส่วนนะครับ
อืม
สวนปาล์มเหล่านี้นะครับซึ่ง มีการวิพากษ์วิจารณ์กันว่าทำไมเรื่องนี้รัฐบาลสองรัฐบาลแล้วที่ผ่านมานะครับจึงไม่สามารถที่จะดำเนินการปกป้องนะครับ ทรัพย์สินของทางราชการเพราะว่าสวนปาล์มน้ำมันเมื่อหมดสัมปทานแล้วนะครับต้องคืนกลับไปยังกรมป่าไม้นะครับ
ครับ
เพราะนั้นนะครับกรมป่าไม้ก็จะต้องส่งคนเข้าไปดูแลเข้าไปจัดการกับผลผลิตที่ยังสามารถที่จะนำมาเป็น ผลผลิตของรัฐได้หรือไม่ก็นำเอาสวนเหล่านี้ครับมาแบ่งสรรปันส่วนให้กับคนจนที่ไม่มีที่ทำกินทำไมทุกจังหวัดใน สี่ห้า จังหวัดจึงปล่อยให้เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นจึงปล่อยให้มีขบวนการนะครับผู้มีอิทธิพลเกิดขึ้นเพื่อเข้าไปจัดหาผลประโยชน์ตรงนี้ครับตรงนี้ครับสภากาแฟวิพากษ์วิจารณ์ถึงการทำงานของรัฐครับว่าไร้ประสิทธิภาพตั้งแต่ระดับอำเภอระดับจังหวัดจนถึงระดับกระทรวงครับน้องเก่งน้องสตางค์ครับนะครับอย่างที่ชุมพรนะครับมีคนหลายพันคนครับเมื่อวานวานซืนนะครับบุกรุกเข้าไปในอำเภอท่าแซะครับไปแบ่งปันผลประโยชน์ของสวนปาล์มน้ำมันที่หมดสัมปทานแล้วครับจนกลายเป็นข่าวใหญ่โตครับและที่จังหวัดตรังนะครับแม้ว่าจะจับได้คนที่
อืม
ฆ่าคนด้วยการเผานั่งยางนะครับซึ่งเป็นผู้จัดการสวนปาล์มน้ำมันที่เข้าไปในที่เกิดเหตุและถูกกลุ่มอิทธิพลที่ส่งสมุนเข้าไปเก็บอาสินอยู่ในสวนนะครับสั่งฆ่าแล้วเผาเขาบอกว่าคดีนี้ครับต้องเอาผู้อยู่เบื้องหลังซึ่งเป็นผู้นำท้องที่ เป็นที่เป็นผู้บงการมารับผิดชอบตามกฎหมายด้วยน้องเก่งน้องสตางค์นะครับ
อืม
นี่คือเรื่องแรกครับ
ครับ
เรื่องที่สองครับ มีการพูดคุยกันมากครับเรื่องของการพนันออนไลน์ที่มีพระชั้นผู้ใหญ่ตกเข้าไปอยู่ในวังวนนะครับและกลายเป็นข่าวใหญ่โตอยู่ในขณะนี้ครับซึ่งเขาบอกว่าตรงนี้ก็มันเกี่ยวข้องกับพรบ Entertainment Complex นะครับ ขนาดยังไม่มีพรบ Entertainment Complex ออกมาขนาดยังไม่มีนะครับบ่อนการพนันเสรีออกมานะครับเรายังแก้ปัญหาในเรื่องของบ่อนออนไลน์ไม่ได้นะครับกลายเป็นว่าวันนี้เรื่องของบ่อนออนไลน์นะครับกลายเป็นประเด็นปัญหาใหญ่ที่มีคน ทั้งวงการสงฆ์ทั้งนอกวงการสงฆ์ทั้งเด็กทั้งเยาวชนนะครับเข้าไปตกเป็นเหยื่อนะครับเรื่องนี้สภากาแฟมีการยึดโยงกลับมาที่สงขลานะครับกลับมายังเรื่องของลูกนักการเมืองชื่อดังที่เป็นนักการเมืองท้องถิ่นนะครับที่ถูกจับกุมและมีการสาวไปยังเส้นเงินของบ่อนออนไลน์นะครับเขาตั้งข้อสังเกตอย่างนี้น้องเก่งน้องสตางค์นะครับว่าบ่อนออนไลน์นะครับไม่ใช่ปัญหาอยู่ที่ทำให้ถูกตามกฎหมายแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเพราะบ่อนออนไลน์เนี่ยครับไม่ว่าจะผิดกฎหมายหรือถูกกฎหมายครับสุดท้ายแล้วนี่คือบ่อเกิดแห่งอบายมุขทั้งหมดนะครับไม่ได้หมายความว่าทำให้มันถูกกฎหมายแล้วคนจะไม่เข้าไปตกเป็นเหยื่อของมันนะครับความเสียหายจะไม่เกิดขึ้นเพราะนั้นนะครับสภากาแฟบอกว่ารัฐบาลอย่าบอกอย่างเดียวว่าต้องการทำบ่อนที่ผิดกฎหมายให้ถูกต้องตามกฎหมายแต่ให้มองว่าบ่อนเหล่านี้ครับไม่ว่าถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายมันก็คืออบายมุขแห่งความหายนะของประเทศชาติครับน้องเก่งน้องสตางค์นี่คือสองเรื่องของสภากาแฟครับ
ครับ
ค่ะ วันนี้เวลาหมดค่ะพี่ไชยยงค์ไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาพูดคุยกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ